สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เรามาเรียนกันในรายวิชาการป้องกันการทุจริต เรื่องระบบคิดฐาน10เรามาเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ เรื่องระบบคิดฐาน10จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. นักเรียนสามารถบอกความหมายระบบคิดฐาน10ได้ 2. นักเรียนสามารถบอกพฤติกรรมที่เกี่ยวกับระบบคิดฐาน10ได้ การคิดฐาน10คือการยอมรับคำพูดที่ว่า ทุจริตบ้างไม่เป็นไร ถ้าเราได้ประโยชน์ ไม่สามารถแยกแยะประโยชน์ส่วนตนออกจากประโยชน์ส่วนรวมได้ ประโยชน์ทับซ้อน สินบนคอร์รัปชัน และนำความสัมพันธ์ส่วนตัวมาใช้อย่างไม่ถูกต้องค่ะ เรามาดูตัวอย่างระบบคิดฐาน10และฐาน2กันนะคะ เช่น ระบบคิดฐาน10การเอาวัสดุครุภัณฑ์หลวงไปใช้ที่บ้าน การเอารถยนต์หลวงมาใช้ในธุระส่วนตัว การเอาโทรศัพท์หลวงมาโทรติดต่อธุระส่วนตัว การเอาอุปกรณ์ไฟฟ้าส่วนตัวมาชาร์จที่ทำงาน การใช้น้ำประปาหลวงล้างรถส่วนตัวค่ะ ต่อไปด้านขวานะคะ จะเป็นระบบคิดฐาน2เช่น ไม่รับของขวัญจากผู้มาติดต่อราชการ ไม่ใช้รถหลวงในเรื่องส่วนตัว ไม่ใช้โทรศัพท์หลวงโทรธุระส่วนตัว ไม่นำอุปกรณ์ไฟฟ้าส่วนตัวมาชาร์จที่ทำงาน และไม่นำครุภัณฑ์หลวงไปใช้ที่บ้านค่ะ ระบบคิดฐาน10คือการคิดแยกแยะพฤติกรรมที่ไม่ควรปฏิบัติของระบบฐาน10นั่นคือโอกาสที่มีทางเลือกอยู่หลายทาง มักเห็นประโยชน์ส่วนตนมากกว่าประโยชน์ส่วนรวม แยกแยะไม่ออกว่าสิ่งใดควรปฏิบัติ สิ่งใดไม่ควรปฏิบัติ พฤติกรรมที่แสดงออกของระบบคิดฐาน10คือสิ่งที่ไม่ควรปฏิบัติ เช่น การนำไม้กวาดของโรงเรียนไปใช้ที่บ้าน ไม่ปิดก๊อกน้ำหลังจากเลิกใช้ การเอาผลงานของเพื่อนมาเป็นของตนเอง การรับสิ่งของเพื่อแลกรับคะแนนเสียงเลือกตั้ง เป็นต้นค่ะ เรามาดูวิดีโอระบบคิดฐาน10และฐาน2ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
ระบบคิดฐาน 2 สาเหตุที่คนส่วนใหญ่ไม่สามารถแยกประโยชน์ส่วนตนและประโยชน์ส่วนรวมออกจากกันได้อย่างชัดเจน และมักจะเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตน เครือญาติ และพวกพ้องมากกว่าประโยชน์ส่วนรวม ล้วนเกิดจากระบบการคิดที่ไม่ถูกต้อง ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่จะนำไปสู่การทุจริตและประพฤติมิชอบได้นั่นเอง เพื่อแยกแยะว่าเรื่องใดเป็นประโยชน์ส่วนตน และเรื่องใดเป็นประโยชน์ส่วนรวม เรามาทำความเข้าใจกันเลยว่า ระบบคิดฐาน 10 และระบบคิดฐาน 2 คืออะไร ระบบคิดฐาน 10 หรือเรียกว่าระบบคิดแบบอนาล็อก มีพื้นฐานมาจากระบบเลขฐาน 10 ที่มีตัวเลข 10 ตัวคือ 0 1 2 ไปจนถึง 9 เป็นระบบคิดเลขที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน สอดคล้องกับการทำงานในระบบอนาล็อกที่ใช้ค่าต่อเนื่อง หรือสัญญาณซึ่งเป็นค่าต่อเนื่อง การคิดวิเคราะห์ข้อมูลที่มีตัวเลขหลายตัว อาจหมายถึงโอกาสที่จะเลือกได้หลายทาง หากนำมาเปรียบเทียบกับการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่รัฐ จะทำให้เจ้าหน้าที่รัฐต้องคิดเยอะ อาจจะนำประโยชน์ส่วนตนและประโยชน์ส่วนรวมมาปะปนกันได้ ระบบคิดฐาน 2 หรือเรียกว่าระบบคิดแบบดิจิทัล มีพื้นฐานมาจากระบบเลขฐาน 2 ที่มีตัวเลขเพียง 2 ตัวคือ 0 กับ 1 สอดคล้องกับการทำงานของระบบดิจิทัล ที่มีการทำงานเพียง 2 สภาวะ คือ 0 กับ 1 on กับ off เป็นสัญญาณแบบตัดขาด การคิดวิเคราะห์ข้อมูลที่มีตัวเลขเพียง 2 ตัว อาจหมายถึงโอกาสที่จะเลือกได้เพียง 2 ทางเลือกเท่านั้น คือใช่กับไม่ใช่ ทำได้กับทำไม่ได้ จึงเป็นระบบการคิดที่เหมาะสมในการนำมาเปรียบเทียบกับการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่รัฐที่ต้องสามารถแยกเรื่องตำแหน่งหน้าที่กับเรื่องส่วนตัวออกจากกันได้อย่างเด็ดขาด ตัวอย่าง กระดาษ A4 ที่บ้านหมด นายน้ำใสจะทำยังไงดี ถ้านายน้ำใสใช้วิธีคิดแบบฐาน 10 จะเป็นยังไง มาดูกัน
หยิบกระดาษสำนักงานไปใช้ก่อนก็ได้นี่ นิดเดียวเอง ไม่เป็นไรหรอก จำได้ว่าพี่ยิ้มก็เคยเอากลับบ้านไปใช้ ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่นา เอาของสำนักงานนี่แหละ ไม่เป็นไรหรอก ประหยัดเงินด้วย
แล้วถ้านายน้ำใสใช้วิธีคิดแบบฐาน 2 ล่ะ
อย่าเลยเอาของสำนักงานไปใช้อ่ะไม่ได้ มันผิด ซื้อใหม่ดีกว่า อย่าเอาเลยของสำนักงานอ่ะ
ตัวอย่าง นายน้ำหนึ่งได้รับมอบหมายให้เป็นผู้แทนองค์กรเข้าร่วมประชุมกับหน่วยงานอื่น จึงขอใช้รถยนต์สำนักงานเพื่อเดินทางไปประชุม ระหว่างเดินทางกลับสำนักงาน ภรรยาโทรศัพท์มาแจ้งว่าไม่สามารถไปรับลูกที่โรงเรียนได้ เนื่องจากติดงานด่วน จึงให้นายน้ำหนึ่งไปรับลูกที่โรงเรียนแทน นายน้ำหนึ่งจะทำยังไงดี ถ้านายน้ำหนึ่งใช้วิธีคิดแบบฐาน 10 จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ถ้ากลับสำนักงานตอนนี้แล้วค่อยออกมารับลูก รถติดน่าดูเลย เอางี้เดี๋ยวแวะไปรับลูกเลยดีกว่า ใกล้เลิกเรียนแล้ว แป๊บเดียวไม่เป็นไรหรอก
ลองมาดูวิธีคิดแบบฐาน 2 สิ
รถหลวงไม่ควรเอาไปใช้ส่วนตัว เดี๋ยวเราโทรบอกลูกก่อนดีกว่าว่าพ่อไปรับช้าหน่อย ฮัลโหล เดี๋ยวพ่อไปรับหลังเลิกงานนะ รอพ่อหน่อยนะครับ
ตัวอย่าง นางสาวน้ำทิพย์เปิดร้านขายของออนไลน์เป็นอาชีพเสริม ลูกค้าแชทสอบถามรายละเอียดสินค้าเข้ามาในเวลางาน นางสาวน้ำทิพย์จะทำอย่างไร หากนางสาวน้ำทิพย์คิดแบบฐาน 10
เดือนนี้รายจ่ายเยอะจัง รีบขายของก่อนดีกว่า งานที่หัวหน้าสั่งก็ยังไม่ด่วน งั้นตอบแชทลูกค้าก่อนดีกว่า พี่ใจดีโต๊ะข้างๆก็ขายของอยู่เหมือนกัน เราขายบ้างคงไม่เป็นไรหรอก
แล้วถ้าเปลี่ยนมาเป็นคิดแบบฐานสองล่ะ
ไว้ตอบลูกค้าตอนพักเที่ยงหรือหลังเลิกงานดีกว่า ในเวลางานต้องทำงานให้องค์กรอย่างเต็มที่
ปัญหาการทุจริตในองค์กรและสังคมไทยเป็นหน้าที่ของเราทุกคนที่จะต้องร่วมกันแก้ไข
หลังจากที่นักเรียนเรียนรู้เกี่ยวกับระบบคิดฐาน10นักเรียนพอเข้าใจแล้วนะคะว่า ระบบคิดฐาน10คือพฤติกรรมที่เราไม่ควรปฏิบัติค่ะ นักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียนนะคะ และพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ